ออกมาสิงห์ปาร์คเอ้าเขาห้ามยูเทิร์นตรงนี้ ต้องยูเทิร์นข้างหน้า นี่ไงสิงห์อ่ะ สิงห์ปาร์คแต่คนเยอะตามเคย นี่ขนาดร้อนแล้วนะ <laughs> แดดร้อนขนาดนี้ยังมีคนไปถ่ายรูปอีก เออโอเคเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันครับ เดี๋ยวเราถ่ายยูเทิร์นนี่ก่อน รถเอาเข้ามาได้ตอนแรกนึกว่า เอาเข้ามาไม่ได้ ข้างขวาเนี่ยทางเข้าเราจะเป็นสิงห์ สิงห์น่าจะหล่อมากเพราะว่ามีคนไปถ่ายรูปเยอะมาก ร้อนขนาดนี้นะจะไปถ่ายรูปมันอีก เอาเราต้องเข้าทางไร่นู้นก็ได้ข้างนู้นอ่ะ มันมีทางนนอยู่ พามาดู ตอนนี้ลงไปข้างล่างไม่ได้ร้อน ดูในรถนี่นะ ขับช้าๆ สิงห์ปาร์คนี่กว้างมันนะกี่ไร่ไม่รู้นะ แต่มันก็มีไฮไลท์ข้างในเยอะนะก็มีไร่ชามี จะพาไปดูแล้วกัน มีไม่รู้มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะยัง เพราะมาหลายปีแล้ว โอ้ สูงไหม ระนาดทุ้มลาดเอกเลย มีอะไรบ้างขับไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ข้างข้างซ้ายนี่เป็นอะไรเหมือนวัดอะ
ไม่รู้อะ
ไม่รู้อะไร พระพระวิหารพระพุทธศรีอ๋อเหมือนเป็น วัดนะ ข้างบน โรงงานชามารุเซน มารุเซน มันกว้างจริงนะ
อืม
สำนักงานกลางศูนย์กีฬาเยาวชน เกมที่พักสินค้า
ห้องมันกัน
เออกี่ไร่วะเนี่ย ตอนนี้เรามาถึงข้างหน้าเป็นไร่ชาแล้วนะครับ นี่จะเป็นไร่ชา เสียง มีไร่ชา อันนี้ชาเขาเรียกชาใบใหญ่เหรอ เล็กเหรอ เอาเป็นเล็ก เลี้ยวซ้ายเข็มที่พักซ่าโซนชา เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราลงตรงเฮ้ยเรามาทางไหนวะ ชาใบเล็กเอ้ยใบเล็ก อันนี้เขาเขาตัดยอดทิ้งให้มันแตกใหม่ใช่ไหม แต่งเหมือนกับแต่งกิ่งใหม่นะ แล้วก็แต่งให้เตี้ยเลยอ่ะ มันก็เพิ่งแต่งใหม่ แล้วมันจะเตี้ยอย่างเงี้ยเก็บไม่เก็บหลังมันปวดหลังอ่ะ
ก็ต้องก้มเก็บ
เออปวดหลังไง ไม่มีทุ่งดอกไม้ด้วย <laughs> ฮะ อันนี้มีทุ่งดอกไม้ด้วย <laughs> เออ เนี่ยต้องขึ้นมายืนตรงนี้ถ่ายรูปอ่ะ เนี่ยยืนตรงนี้ถ่ายรูปลงมา อุ้ยข้างล่างมันดอกไม้เต็มเลยอ่ะนู่นน่ะ
เข้ามาไม่
ไม่ ขับรถถ่ายก่อน โอเคเดี๋ยวไปหาที่จอดรถก่อน เรียบร้อยไหนก็ติดลิขสิทธิ์ดิ เพียงตัวเธอ ไม่ได้ไปเสียก่อนเสียงผมเอง ตอนนี้เป็นโรงชาข้างล่าง ทำไมเขาเริ่มปลูกดอกไม้แล้ว
ไม่รู้
ปลูกแซมๆให้มันสวยขึ้น โอ้นี่หญ้าเทียมอ่ะ เธอฉันว่ารากหญ้าจริงมันหญ้าเทียม
ไฟปองและสร้างสรรค์เมื่อดอกไม้แย้มบานให้คนหาสู่ไม่หวั่น
เฮ้ยตัดหน้ารถไม่มีเสียงอ่ะ ตกใจหมดเลย
เออใช่อยู่
มันไม่มีเสียงอ่ะ ไปเดี๋ยวพาไปดูตรงนู้นอีก ตรงนี้ก็ประมาณนี้ ข้างบนเป็นอะไรอ่ะ
ไม่รู้อะ
เออใครจะรู้มาเองด้วย ขี้เกียจไปแล้ว ตอนนี้เราจะไปทางโน้นดูนะ ตรงข้างๆกับไร่ชาเนี่ยจะไปทางไป
ไม่สวยอ่ะ
ดอกไม้มันเริ่มเหี่ยวแล้ว ทางนี้สวยกว่า เฮ้ยเดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวไปลองไปซอยนี้ก่อนนะ
อืม
ต้องไปซอยนี้ก่อน ซอยที่ตรงข้ามกับไร่ชานะครับเฮ้ยตรงนี้ก็มีชาเนี่ย
เขียวขจีอะไรตรงนี้
นี่ก็มีชานะ
อืม
แต่ช่วงนี้ใบชาไม่ค่อยมีฤดูหนาวก็ นี่ นู่นนู่นดอกไม้เยอะเดี๋ยวเราไปทางนู้นอ่ะ เออเราต้องขับเรือไปทางนู้น เราจะไปดูไหมนะ เดี๋ยวพามันดูตรงนี้ก่อนนิดนึงเป็นแคมป์แล้วก็มี คาเฟ่ แล้วก็เขาเรียก zipline หรืออะไรเนี่ย
ไม่รู้อะ
อาจจะเล่นไหมสูงเนี่ย
โอ้ย
ฮะ ไม่เล่นเหรอ
เล่นเล่นเลย
สูงนี่อ่ะ
เอออยากเล่นดู
เดี๋ยวเรา อ๋อนี่นี่เราต้องกลับทางเดิมใช่ไหม เดี๋ยว
ลานจอดรถ
เดี๋ยวเราเลี้ยวหัวกลับก่อน
เนี่ยกลับทางไหน
เดี๋ยวไปดูดอกไม้ไปนึงเรากลับก่อน
ออกไปดูดอกไม้แล้วก็ค่อยมาเล่น
อืมไม่เล่นสูง
อ๋อ
แค่หนาวนี่ก็หดมาแล้วเล่นนั้นหดหมดพอดี ไม่เหลือไม่เหลืออะไรเลย เล่น สูงอยู่นะ
เออ
ไปเดี๋ยวไปดูดอกไม้แป๊บหนึ่ง
ไปเดินได้ด้วยเดินลงมาได้
ใช่ ดูดอกไม้ก่อนตอนนี้เราเลี้ยวกลับมาก่อน เดี๋ยวซ้ายเลยคันนี้ไล่ชาอยู่ข้างโน้นนะ เราเลี้ยวซ้ายเลย ไปหาดอกไม้ก่อน นี่ ต้นระนาดใหญ่ชิบหาย ดีมันรับลาบมันไม่ขึ้นทีเดียว ดอกอะไรวะ นี่มานิดเดียวก็ถึงแล้วใช่ไหม ถ้าอยากดังเอารถเข้าไปขับอ่ะ คอนเทนต์ขยะไง ขอชอบคำกัน
เราต้องเข้าไปทางไหนอ่ะ
ขยะแต่ได้ตังค์กัน ของมีค่าไม่ค่อยมีตังค์ คอนเทนต์ขยะแต่ได้ตังค์ ไปลองไปดู ตรงนี้
อืม
ข้างหน้าคงไม่มีอะไรเดี๋ยวค่อยเข้าไปดูอีกทีเดี๋ยวลงนี่กัน อุ้ยเป็นทุ่งเลยอ่ะ
โอ้โห อยากถ่ายไหม
โอ้ดอกไม้เป็นทุ่งจริงอ่ะ
มองไม่เห็นคนเลยเว้ย เดินเข้าไปนี่มิดเลยอ่ะ
เออ แบบเป็นทุ่งกว้างมากเลย
วันนี้เขามีทางเดินทางนี้
ไม่ใช่นะคนเดินเข้าไป ใช่เหรอ ทางน้ำเขาไหม
อืม
ใครเดินเข้าไปวะเนี่ยเหยียบต้นไม้เขาหมดแล้วเนี่ย
ถ่ายไหม ถ่ายแล้ว
อะไร
ทางเดินหา
เยอะมาก
ถ่ายตรงไหน เราห้ามถ่ายย้อนแสง
เฮ้ย เธอไปเข้าไปทำไมลึก
ต้องออกทางไหนอ่ะ
ๆออกไม่ได้ออกทางเดิมอ่ะ
ใช่ทางอยู่ตรงนี้หรือเปล่า
เฮ้ยกลับกลับกลับ เหยียบต้นไม้เขา ลึกเลย บอกมันเดินตากแดด บอกแล้วมาสิงห์ปาร์คตอนเย็นๆ โปรแกรมให้
เธอไง
โปรแกรมมันหมดเร็วเกินนะ มันก็เลยต้องมามาก่อนเวลา ถนนนี่ยังขี่รถได้นะ นะ
เขาเอาไว้ขี่สามล้อ
เขาเรียกดอกอะไรดอกกระดาษเหรอ ดอกกระดาษไหม
ไม่รู้อะ
ทาง Google นี่ดอกอะไร น่าจะกระดอกกระดาษ สีม่วง สีชมพูสีม่วง ไปหาข้อมูลมาแล้ว ดอกคอสมอส หรือดอกดาวกระจาย ร้อนชิบหาย
อ๋อเธอปั่นจักรยานมาได้
อ๋อถ้าจักรยานปั่นได้เหรอ
เออเนี่ยเห็นไหม
อ๋อทางจักรยานใช่ โอเค ใครมาก็ลองไปหาจักรยานมานะ
เนี่ย
อืม นี่ไง ปั่นจักรยานได้ไม่ต้องเดิน แต่เราแบบว่าเราอยากออกกำลังกายเนาะตากแดดเล่นๆนี่
ใช่
เกิดมาขาวชิบหายเลย เดินตากแดดเล่นอ่ะ เกือบสามสิบองศาตรงเนี้ย
ร้อนอยู่นะไป
ร้อนเลยดิ เธอจะเดินมาที่ต่ำทำไมอุตส่าห์ขึ้นมาบนที่สูง
ไม่เอไอ น่านอนน้ำสีมาก ถ่ายไหม น่าไม่ถ่ายเหรอ มีน้ำมีมีมีน้ำด้วย
กว้างมาก
ถ่ายให้ฉันด้วยสิ
กว้างจริง ถ่ายยังไง
ไม่ใช่กล้อง
แต่ดอกเยอะจริง แต่มันเห็นก็เครื่องโกโปรอีก นู่น ทั้งสวนมีอยู่สองคน พอเราไล่คนอื่นกลับมาแล้ว
อะไรนะ
ทั้งสวนมีอยู่สองคนพอเราไล่คนอื่นกลับมาแล้ว มันไม่มีใครบ้าไปเดินตากแดดวะ สามสิบองศา ตากแดดดูดอกไม้ เออ โอเค สิงห์ปาร์คตอนนี้ดอกไม้สวยอยู่ใครมาก็มานะครับ ตอนนี้เดือน พฤศจิกนะ ก็มีที่เที่ยวเยอะอยู่ในสิงห์ปาร์คนะครับ ตอนนี้เรากลับมา ที่เดิมตรงนี้นะครับ ต้องมาตอนเย็นๆอ่ะตอนดวงอาทิตย์จะตกอ่ะ มีร้านกาแฟว่ะ มีนู่น แต่ว่าเสียวเว้ยเธอจะเล่นหรือไม่เอาสูงเกินว่ะ สูงอยู่นะ ไม่ไหวบ้าง ตรงนู้นร้านกาแฟตรงนี้ก็เป็นร้านอาหาร นี่นี่ข้างๆนะร้านอาหาร เดี๋ยวเราไปลานจอดรถก่อน จะมีอะไรเพิ่มเติมมาถ่ายให้ดูอีก ตอนนี้ร้อนมากเลยร้อน มาผิดเวลาต้องมาตอนเย็นๆนะครับมาสักสี่ห้าโมงเย็น โอเค มาดูเขาเล่น zipline ก่อน ดูเขาเรียกอะไร มันบ้านก็คือโหนสลิงเหมือนกันนะ
เออ
เฮ้ยลงมาดิ ไปแล้วไปแล้ว มีเสียงด้วยอ่ะ โอ้ย มีเสียงด้วย มึงยกมือ bye bye นี่คือมึงไปพ้นเลยใช่ไหม <laughs> bye bye คือไปพ้นเลย ออกนอกโลกไปเลย เออ
เฮ้ยเราเล่นอยู่นะลงมาแล้ว
เฮ้ยไปแล้วอีกอีกสองคน กำลังออกนอกนอกโลกไปแล้วไปดาวพลูโตนะครับ มองเห็นหรือเปล่าวะในกล้อง โอ้ยหีบเท้าหีบเท้าไปแล้ว ไปดาวพลูโตแล้วของอีกสองคน เดี๋ยวเยี่ยวแล้วตรงนี้
เออ
ไป
ฉันหายใจไม่ออก
สรุปแล้ว สิงห์ปาร์คก็ มีของเล่นเยอะอยู่ มีรถมีอะไรให้เช่าด้วย ไป เป็นเหมือนลานเบียร์นะต้องมาตอนเย็นๆอ่ะ
อืม
ค่ำๆกลางคืนอ่ะเหมือนแนวแคมปิ้งอ่ะ สวย ใครอยู่แถวนี้นะมานั่งกินเหล้ากินเบียร์ที่นี่นะ แต่เราอยู่ไกล เราไปกินแถวบ้านดีกว่า กลับแล้ว กลับ
ไม่กลับแล้วไปไหนอะ
กลับไปดิ
เลย
โอเคประมาณนี้สิงห์ปาร์ค แต่ก็ ของเล่นอะไรเยอะนะเที่ยวมีเช่ารถ จักรยานก็มี
ใช่
อย่าเดินมาเราเลย <laughs> ไม่ใช่จักรยานข้างบนนี้นะ จักรยานรถ zipline โอเค ตอนนี้เรากลับแล้วนะครับ ขอบอยขับช้าๆตีตายเลย ทำเป็นสนามแข่ง นี่เราเป็น สิงห์ปาร์ค หรือมันต้องไปถ่ายกับสิงห์อ่ะ ขนาด เราอุตส่าห์ให้โอกาสแล้วนะยังไม่คนถ่ายเยอะอีก ผมเข้าไปถ่ายกับสิงห์มา เออโอเคประมาณนี้สิงห์ปาร์ค